อย่าประมาทในชีวิต เพราะว่าเวลาเหลือน้อยมาก เราไม่รู้เลยว่าวันพรุ่งนี้ เราจะมีโอกาสได้ทำคุณงามความดี ได้เจริญทานศีลภาวนาอีกหรือไม่ ในยุคปัจจุบันนี้ ภัยอันตรายก็มีมากมาย ในเมื่อเรามีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้พบกับพระพุทธศาสนา เราก็ควรใช้โอกาสนี้ ในการเร่งสร้างคุณงามความดี ทานที่เรายังไม่ได้ทำ เราก็ทำมันเสีย ศีลที่เราไม่รักษา เราก็รักษามันเสีย ภาวนายังไม่เคยทำ ก็ทำเสียณบัดเดี๋ยวนี้ ก่อนที่เราจะไม่มีโอกาสได้ทำ